คุณเคยประสบปัญหานี้ไหม หน้ากากผ้าก็กลัวป้องกันไม่ได้100% Surgical Mask ก็หายากราคาแพง เพียงแค่คุณมีนี่ปลอกผ้าสำหรับใส่ Surgical Mask ที่จะทำให้คุณไม่ต้องไปซื้อ Surgical Mask หลายๆรอบ มันสามารถป้องกันพวกคราบลิปสติกและฝุ่นละอองต่างๆได้ เพียงแค่คุณถอดปลอกผ้าไปซัก เหมือนกับปลอกหมอนทั่วไป แล้วนำ Surgical Mask กลับมาใส่ใหม่ มันก็สามารถมั่นใจได้ว่ามันจะป้องกันได้เหมือน Surgical Mask 100%และสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อ Surgical Mask หลายๆรอบ วิธีการใส่ก็ง่ายมาก ใส่เหมือน Surgical Mask ปกติ ดึงออก แล้วก็ปรับให้เข้าจมูก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น